สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ทดสอบงานซ่อมลูกค้านะครับ ตัวนี้ Hitronic รุ่น Tig300 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมด้วยอาการ MOSFET ช็อตไปหลายตัวเลยประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ บอร์ดล่างภาคจ่ายไฟนะครับ ภาค Rectify แล้วก็ภาคชุดไดอีกนะครับ ก็ค่อนข้างเสียหายหลายจุดตัวนี้ ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับระบบ TIG ทำงานปกติทดสอบแล้ว High Frequency ออกนะครับ solenoid ไม่เสียนะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบเชื่อม MMA ให้ชมกัน พอคร่าวๆนะครับ คลิปนี้นะ เชื่อมง่ายนะ ตู้ใหญ่เชื่อมง่ายไฟนิ่งนะครับ สแลกมันเยอะนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆเนาะโอเค ใครจะส่งตู้เชื่อมนะครับตระกูลตู้เชื่อม Inverter เนี่ยนะครับ ก็ส่งมาซ่อมกับเราได้นะครับ คิวอาจจะนานนิดนึงแล้วแต่อาการนะครับ ถ้าเป็นตระกูลตู้เชื่อมนะครับ คิวงานก็ราวๆ 1-2 สัปดาห์หรือ 2-3 วันบางทีก็เสร็จขึ้นอยู่กับจังหวะ ที่ขึ้นงานให้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีอาการซ้อนใดๆเนี่ยก็จะไม่นานนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอาการแทรกซ้อนขึ้นมา ซ่อมแล้วไม่จบในทีเดียว ก็อาจจะอยู่ยาวสักนิดนึงนะครับ โอเค ก็ ใครสนใจติดต่อส่งงานซ่อมก็ส่งมาซ่อมได้นะครับ